สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานนะครับ ก็มาดูที่ก่อนนะครับ มาดูที่สวนก่อนนะ ก่อนจะเดินทางไปยังวัดบ้านเดื่อนะครับ ก็มาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ลูกหลานจะไม่อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ เดินทางไปวัดบ้านเดื่อเพื่อไปบูรณะแล้วก็บวงสรวงที่วัดบ้านเดื่อนะครับ เมื่อวานก็ลุยก็ใส่ปุ๋ย ต้นมงต้นไม้ก็คงจะอุดมสมบูรณ์นะครับ พอลงปุ๋ยเสร็จเมื่อวานนะครับกลางคืนมาฝนตกแรงเลยนะก็เป็นสิ่งดีๆนะครับ ก็เลยขอมาบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แล้วก็ฝากนะลูกหลานได้ฝากสวนไว้นะครับ 3-4 วันลูกหลานก็จะเดินทางไปบูรณะวัด เสร็จจากกิจจากอะไรแล้วก็เดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะก็พามา FC มาดูนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ขาดไม่ได้นี่แหละคือสวนนะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมาดูสวนก่อนนะหญ้าก็ขึ้นเต็มแล้วต้นมะพร้าวข้างล่างมีแต่หญ้านะครับ ก็น่าจะอุดมสมบูรณ์นะ ได้ทานได้กินปุ๋ยได้กินน้ำกันอิ่มอุดมสมบูรณ์ นี่ต้นทุเรียนก็โตอ้าวโตเอาแล้วต้นทุเรียน นี่เตรียมแตกยอดอ่อนละเห็นไหมฮะจะแตกยอดอ่อนแล้วทุเรียนนี่จะแตกยอดอ่อนแล้วนะใบเบยก็ไม่ได้ร่วงแล้วนะครับนะนี่โอ้ตัวนี้แตกเยอะเลยเนี่ยแตกยอดอ่อนเพียบเลยต้นนี้แตกเยอะมากนะครับต้นนี้ล่ะโอ้ตัวนี้ก็แตกแล้วเนี่ยแตกใบแล้วนี่นะยอดอ่อนเยอะเลยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มาเยอะเลยโอ้ยากขึ้นแล้วนี่นะครับเฮ้ยกว่าจะเคลียร์อะไรนั่นเนาะอีก2 ปีเตรียมรับผลผลิตนะ FC นู่นบ่อนู้นก็น้ำเอ่งเลยบ่อด้านนู้นนะฮะน้ำพลักเลยนะครับเรามาดูทรงดูสวนกันก่อนแล้วค่อยเดินทางมะม่วงก็แตกใบอ่อนเต็มไปหมดแล้วต้นมะม่วงนี่มะม่วงแตกใบอ่อนโอ้ยเยอะแยะเลยนะอิ่มน้ำสำราญอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์แล้วยังไงก็ได้กินถ้าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะครับมะพร้าวก็เขียวขจีเลยนะอุดมสมบูรณ์กันนะเราก็มาดูฟักดูแตงดูถั่วเมื่อวานก็เจอแตงใหญ่นะครับลูกไม่รู้แตงอะไรน้องมนบอกชื่ออยู่เมื่อวานนี่ลืม นี่บักบวบนะครับ บักบวบออกอีกแล้วนี่ นี่บักบวบออกลูกเล็กๆ เมื่อวานนี้ก็ดึงเครือเถาวัลย์ขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ ดึงเครือบวบ เครือบวบ เครือถั่ว เครือแตง ดึงขึ้นเมื่อวานนี้ นี่เห็นไหมครับ ก็เอาเชือกฟางมาถักให้เขาเลื้อยขึ้นได้ นะ ออกดอกเต็มไปหมด นะ นี่แตง โอ้ย ออกเป็นลูกแตงแล้วเนี่ย นี่ แตงเป็นลูกแล้วครับนี่ นะครับ นี่ก็เอาเป็นลูกแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลูกแตง ลูกแตง แตงเล็กๆ ก็มาเยี่ยมดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเดินทาง เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดินทางต่ออีกประมาณ 3-4 วันมา ก็น่าจะได้กินแตงเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเอาหลบแดดหน่อย เขาร้อนแดดหรือเปล่า เอาหลบแดดหน่อย เดี๋ยวจะร้อนแดด นะครับ ก็ผ่านมาก็มาเยี่ยมชมนะ FC นะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร น้ำท่า โอ้ ดอกมงดอกไม้นี่ก็เตรียมตัวแตกใบ อ่อนกันยืนต้นละ ต้นทานตะวันก็เกิดแล้วนะ ต้นทานตะวันก็มี นะครับ เพียงแต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ทานตะวันที่ FC ส่งมาให้เนี่ยเป็นทานตะวันรุ่นใหญ่นะเนี่ย นี่ผมจะซูมให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยทานตะวันนะครับนี่ นี่แต่หญ้ามันเยอะหน่อย หญ้ามันคุมอยู่ หญ้ามันเยอะเกิน นะครับ หญ้ามันเยอะ ทานตะวันก็ขึ้น คุณนายตื่นสายก็บานรับแดด เมื่อวานนี้กินฝน วันนี้ก็บานรับแดดกันละ นะ บ้านถุงทองยังมีแต่โครง นะ อันนี้ก็ เป็นห้องน้ำ ทางนู้นก็จะมีเยอะหน่อย นะครับ ทางนู้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ทางนู้นก็มี ทุกๆอย่างเลย อุดมสมบูรณ์หมดเลย นะครับ ทั่วหน้า ทั่วหน้า นะ น้ำท่า นี่ บันไดก็ยัง โอเค โอ้ หอยเชอรี่มาเต็มเลย ฝนตกเมื่อคืนหอยเชอรี่มาเพียบเลย นะครับ นู่นน่ะ ดูดิ หอยเชอรี่ มากับฝาย มากับน้ำฝายครับ ลอยมาเลย เนี่ย พอฝนตกปุ๊บ พอน้ำมันแห้ง มันก็จะเห็นระเบียง มันก็จะเห็นทางเดินแล้ว ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสระ เป็นคลองไส้ไก่ ต้นมะละกอก็เริ่มยืนละ นี่ใส่ปุ๋ยหมดแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยหมดแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาได้เตรียมให้เรารอรับผลผลิตก่อน คงจะเยอะ ถ้าออกก็ออกพร้อมกันเลย พรึบเลยนะ บ้านสีชมพูก็มีแล้ว ฝรั่งออกลูกให้แล้ว ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูก็ปลูกประมาณ 1 ปีตรงนั้นนะครับ 1 ปี ไม่ถึงปี ประมาณ 8 เดือนนะครับ ได้กินลูกแล้ว ลูกออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาค่อยมาห่อ หญ้าขึ้นท่วมต้นมะพร้าว นี่ <laughs> หญ้าขึ้นท่วมเลยต้นมะพร้าวนะครับ นะ ก่อนจะเดินทางนะ ก่อนจะเดินทางแล้วก็แวะมา นี่แหละ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมาแวะสวนก่อน นะ ถ้าวันไหนไปหลายๆวันก็โทรบอกแม่สุน ให้แม่สุนมาดูให้นะ ให้พ่อเขามาดูให้ มาดูต้นไม้ มาดูหญ้า มาดูอะไรเงี้ย ให้พ่อเขามาดูให้ ถ้าไม่อยู่นะ แต่ถ้าไปหลายวันก็โทรกริ้งกลาง อ่ะ พ่อมาดูสวนให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่พ่อเขาก็กรี๊ดมาเลย มาดูให้เลยนะครับ อุดมสมบูรณ์ทั่วหน้า FC เอ้ย ลมเย็นเย็น ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลย บรรยากาศชายทุ่งนี่ ลมเย็นๆเนาะ ลมเย็นๆ ถ้ามีต้นไม้มันโต ถ้าต้นไม้โตทั้งหมดนี่จะได้ร่มกว่านี้อีกนะครับ จะร่มเย็นกว่านี้อีกเยอะเลย ถ้าต้นไม้มันโตหมดเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ FC นะฮะ เดี๋ยวจะเดินทางไปวัดบ้านเดื่อต่อ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ